หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน เกมล่าเวียดกง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ห้า ขบวนเดินเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นหลายคนต้องอาศัยที่กำบังก่อนชาร์จไปข้างหน้าความชำนาญในการกำหนดระยะทางบอกให้รู้ว่าเหลือระยะทางอีกไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรจะถึงจุดที่เครื่องบินตก จ่าดาวเหนืออ่านแผนการบางอย่างของพวกเวียดกงได้เริ่มจากตรงที่ว่ารถถังเมื่อมีหน่วยรถถังมันก็ต้องมีหน่วยกำลังอย่างอื่นด้วยลางสังหรณ์ที่เป็นความรู้สึกส่วนลึกกำลังบอกว่ากำลังหน่วยอื่นที่คาดการกำลังจะโผล่มานั่นหมายความว่าการตายการหลั่งเลือดจะต้องเกิดขึ้นด้วยสายตากลาดมองการปฏิบัติการวางตัวและการเคลื่อนที่ของลูกทีมอย่างทั่วถึงเห็นว่าหลายคนสำเนียกภัยโดยไม่ต้องเตือนและเช่นกันที่หลายคนหันมามองการปฏิบัติบางอย่างของหัวหน้าทีมโดยเฉพาะพันตรีโรเจอร์ที่พยายามจะอ่านความรู้สึกความคิดของจ่าดาวเหนือว่ามีอะไรบ้างเพราะหลายต่อหลายครั้งเหลือเกินที่แกมืดแปดด้านแต่จ่าดาวเหนือกลับอ่านเกมออกมาได้เป็นเปราะๆอย่างกับอ่านหนังสือ หนังตาข้างซ้ายเต้นตุบๆเหมือนเป็นสิ่งบอกเหตุว่าลางสังหรณ์นั้นกำลังจะเกิดขึ้นแล้วลงวิทยุออกมากดคีย์เรียกก่อนกรอกคำพูด ทุกคนระวังหน่อยนะที่นี่ไม่น่าไว้วางใจเลยว่ะหยุดออกขวาไปให้เมเจอร์คอลลินอยู่ตรงกลางคนเดียวออกไปสัก สามสี่สิบ เมตรสิเล็กออกซ้ายไปอีกยี่สิบเมตรกับระเบิดนะเว้ยนิดชาติตามท้ายห่างอีกห้าสิบเมตรวิทย์นบไปเป็นปีกขวาห่างไปหนึ่งร้อยเมตรไอเชษมนไปเป็นปีกซ้ายออกไปร้อยเมตรเหมือนกันเรากำลังถูกเกาะว่ะ ไม่มีใครเถียงหรือคิดว่าหัวหน้าทีมพูดเล่นพูดอำเลยคำว่าเรากำลังถูกเกาะว่ะนั่นหมายถึงว่าเวียดกงจำนวนหนึ่งกำลังเดินตามหลังมาทั้งๆที่ยังไม่เห็นตัวมันแต่ลูกทีมทั้งหมดก็เชื่อว่าการสั่งการนั้นถูกต้องทั้งนี้ความเชื่อมั่นในตัวหัวหน้าทีมที่เคยประจักษ์ทำให้ต้องเชื่อ เรือระยะไม่เกินห้าร้อยเมตรจะถึงจุดหมายเหนือสนามบินซำทองช่องโหว่ระหว่างต้นไม้ทำให้มองลอดไปเห็นร่องรอยหักสะบั้นของกิ่งไม้ต้นไม้ที่เกิดจากแรงระเบิดของเครื่องบินและในทันทีนั้นลางสังหรณ์ที่ไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรก็เริ่มปรากฏขึ้น พี่สี่คนตามหลังมาระยะห่าง สามสี่ร้อย เมตรเดินระวังมากอาก้าสามกระบอก อาร์ พี จี หนึ่งกระบอกลูกอะไรสี่ลูก ทุกคนได้ยินและรู้เรื่องอย่างละเอียดในข่าวที่ชาติรายงานเข้ามาจากท้ายขบวนเดินแม้แต่พันตรีอเมริกันก็ยังรู้กับเขาด้วยจ่าดาวเหนือสั่งการทันที ทุกคนเดินต่อไปอย่างปกติชาตินิดเดินนำมาอย่าเพิ่งมันรู้ตัวนะวิทย์นบเตรียมตลบหลังด้านขวาเชษเล็กตลบหลังด้านซ้ายสี่ต่อสี่ชาตินี้ต่อสองคนหน้าวิทย์นบเอาสองคนหลังงานนี้ถ้าพลาดมึงสี่คนไปลาหมาแก่ตายซะเริ่มแยกตัวได้ หัวหน้าทีมตัดสินใจเอาคนที่อยู่ปีกทั้งสองข้างเป็นตัวตลบหลังเวียดกงที่ตามมาทันทีกำลังที่เหลือซึ่งเป็นส่วนกลางของขบวนเดินรวมทั้งสองคนระวังท้ายด้วยยังคงเดินเป็นเป้าหมายให้มันตามมาต่อไป ทุกขั้นตอนในการเดินยังเป็นปกติการชาร์จการโผการเข้าที่กำบังการวางตัวยังอยู่ในอาการระวังหน้าแม้จะปรากฏการเคลื่อนไหวของศัตรูทั้งด้านหลังนั่นอาจจะเป็นเพียงกำลังส่วนแรกข้างหน้ามีอีกก็ได้หมายความว่าศัตรูทั้งด้านหลังถูกกำหนดเส้นตายให้แล้วถ้าเพื่อนของมันที่มาทางด้านหน้าจะได้มีคนรับมือด้วย ชุดตลบหลังทั้งสี่เตรียมเข้าหลังศัตรูด้วยวิธีการง่ายๆโดยการหยุดอยู่กับที่ณจุดกำบังที่คิดว่ามิดชิดที่สุดรอรอให้เหยื่อสังหารเดินขึ้นมาหาเอง มองเห็นไอ้สองคนหลังเดินหันหลังให้ศัตรูเคลื่อนเข้ามาเป็นระยะระยะบ่อยบ่อยครั้งก็เห็นมันหันหลังไปทางทิศนั้นด้วยอาการไม่สนใจนักทำเป็นว่ายังไม่รู้ตัวหรอกว่ามีศัตรูตามมา ระภาพของศัตรูทั้งสี่คนก็ปรากฏแก่มือสังหารตลบหลังสีเวียดกงในเครื่องแบบสีเขียวเก่าๆนับได้เป็นสิบปีรองเท้ายางรถยนต์ อากา อาร์ พี จี พร้อมระเบิดสักกระเบือห้อยที่เอวไม่มีเป้หลังให้เกะกะแบกน้ำหนักมันคือชุดปฏิบัติการจรยุทธ์ทั้งสี่คนกำลังระมัดระวังในการเคลื่อนที่ด้วยการชาร์จเข้าที่กำบังมาเป็นระยะที่จะต้องหลบกำบังไม่ให้ศัตรูที่กำลังเดินตามมานี้ได้เห็น ไอ้คนที่สองที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าชุดมองซ้ายมองขวาเหมือนค้นหาอะไรสักอย่างเป็นแน่แค่นี้มือสังหารอาชีพอย่างไอ้นบไอ้วิทย์ไอ้เล็กและไอ้เชษแม้จะเป็นระดับลูกทีมก็อ่านแผนมันออกว่ามันกำลังหาช่องทางแซงขบวนเดินขึ้นหน้าเพื่อจะขึ้นไปหาที่จะใช้ทำการซุ่มโจมตีนั่นเอง การที่มันต้องตามหลังอยู่อย่างนี้ไม่มีทางเข้าโจมตีได้เลยคนน้อยกว่าพื้นที่ชัยภูมิไม่ได้เปรียบดังนั้นต้องหาใหม่แต่ดูเหมือนมัจจุราชหรือพระเจ้าจะไม่เข้าข้างพวกมันเอาเสียเลยเพราะว่าพื้นที่ป่าโปร่งเช่นนี้มันทำได้เพียงเดินตามเท่านั้นเองสี่เวียดกงหน่วยจรยุทธ์เดินตามกันเป็นลำดับแบ่งสรรปันส่วนเขาเป็นเหยื่อสังหารอย่างมีระเบียบตรงตามสั่งการของหัวหน้าทีมนักล่ารับจ้างชนิดที่เรียกได้ว่าสั่งอย่างไม่ผิดเพี้ยนส่วนเรื่องกระเพาะภูมิประเทศเป็นตัวบังคับนั่นเองจึงกลายเป็นว่าตรงตามที่ถูกสั่งมา สี่มือสังหารตามหลังตลบนิ่งในพุ่มไม้ปล่อยให้สี่เหยื่อสังหารเดินผ่านอย่างไร้ความหมายระยะห่างกันทั้งสองฝ่ายกว่าห้าสิบเมตรไอ้วิทย์ไอ้นบอยู่ขวาหมายตาสองคนหลังส่วนไอ้เชษไอ้เล็กที่อยู่ซ้ายของทิศทางเดินหมายตาสองคนแรกไอ้เล็กเลือกเอาคนแรกแล้วทำสัญญาณให้เพื่อนเอาคนที่สองไอ้เชษชอบใจเพราะรู้แล้วว่าเหยื่อสังหารคนนี้คือหัวหน้าชุดคิดอยู่ว่างานนี้ค่อยสมศักดิ์ศรีกันหน่อยส่วนด้านไอ้นบก็คงเช่นกันเมื่อแบ่งให้ไอ้วิทย์เอาคนหน้าคนหลังก็ต้องเป็นของมันเกมสังหารยังไม่เริ่มไอ้นบกับไอ้เล็กต้องคานคืบเคลื่อนที่เข้าไปในเส้นทางอีกเพื่อหามุมยิงขณะที่สี่เวียดกงผ่านไปแล้วกว่าห้าสิบเมตรอาศัยกำบังหลังพุ่มสาบเสือแล้วไปโผล่อีกฝั่งของพุ่มมือสังหารสองคนมองเห็นหน้ากันทักทายด้วยสัญญาณมือเราเริ่มวาดลำกล้อง เอ็ม สองศูนย์สาม เอ็กซ์ เอ็ม เอ หนึ่ง เข้าหาเป้าหมายพร้อมกันนั้นมือสังหารอีกสองคนที่ได้จุดซุ่มก็ทำแบบเดียวกันกล้องเล็งขยายสิบหกเท่าที่หลังปืนสายขึ้นลงให้ขีดระยะหนึ่งร้อยเมตรทาบลงบนจุดเล็งแทนกากบาทตามระยะที่จะยิง เชื่อเถอะว่าปืนทั้งสี่กระบอกต่างเลือกเอาจุดตายของคนเป็นที่เล็งทั้งนั้นงานนี้ไอเชษจะเป็นพระเอกผู้เปิดฉากการยิงมันหันซ้ายมองขวาตรวจความพร้อมของเพื่อนร่วมคณะอย่างใจเย็นก่อนจะใช้เวลาอีกไม่กี่วินาทีกลับมาจัดภาพการเล็งต่อที่หมายเคลื่อนที่อย่างช้าๆนั้น เหยื่อสังหารคนแรกหยุดเขาที่กำบังหลังโคนไม้ใหญ่ก่อนคนที่สองที่คาดว่าจะเป็นหัวหน้าชุดทำตามคนที่สามคนที่สี่ทำเหมือนกันหมดเมื่อคราวที่ต้องระวังการแกะรอยที่อาจจะกระชั้นชิดเกินไป ไอ้เชษลั่นไกทันที อ้อ เมื่อสังหารใช้การยิงแบบซิงเกิลตามคุณสมบัติที่กระบอกเก็บเสียงกำหนดให้เหยื่อสังหารรายแรกโดนเข้าที่กระโหลกด้านหลังอย่างเหมาะเหม็งเห็นกับตาว่ามันสมองส่วนหนึ่งกระเด็นกระจายออกมาด้วยอำนาจทะลุทะลวงของกระสุนแบบหัวระเบิดมันร้องลั่นได้คำเดียวสั้นๆแล้วร่างนั้นก็ทรุดลงต่ำกองกับพื้นตรงจุดที่มันกำบังนั่นเองเพื่อนอีกสามคนทันทีที่เห็นและได้ยินเสียงร้องแต่ก็ช้าเกินกว่าที่จะหันหน้ามาดูทางทิศด้านหลังอันเป็นที่มาของความตายได้ทันกระสุนอีกสามนัดจากมือสังหารทั้งสามคนเร็วกว่าหลายร้อยเท่านักลั่นไกส่งกระสุนแบบเดียวกันจับเข้าที่สมองของทุกๆคนนับเป็นการเสมอภาคอย่างมากทั้งลูกน้องและหัวหน้าที่ต้องมาตายในอาการเดียวกันคอมมิวนิสต์ที่ชอบพูดเรื่องของความเสมอภาคนี่คือสิ่งที่มันพร่ำเพ้อถึงนั่นเองไม่ต้องซ้ำสองเพราะเป็นการยิงจากมือสังหารอาชีพ เล็กมึงไปเอาใบหูเองนะพี่ยูก็สั่งมึงไม่ใช่เหรอเออแล้วของเมเยอร์ล่ะมึงต้องไปเอาสิไอ้เล็กกับไอ้เชษเถียงกันเรื่องไปเก็บใบหูคนตายข้างขวาของจ่ายุทธพงศ์ส่วนข้างซ้ายของพันตรีคอลินตกลงกันไม่ได้ก็เลยต้องไปทั้งคู่ไม่เป็นไรเพราะนั่นมันเป็นทางผ่านอยู่แล้ว เสียงร้องของเหยื่อสังหารรายแรกสำหรับภารกิจแฝงในพื้นที่ตอนเหนือสนามบินซำทองทำให้ทุกคนในชุดปฏิบัติการรู้ทันทีว่างานสำเร็จแล้วไม่ต้องถามไม่ต้องดูคนตายแค่สี่คนไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ถ้าไม่ตายนั่นต่างหากจึงจะแปลกอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพเมื่อบวกกับฝีมือด้วยแล้วเชื่อว่าพระอินทร์พระพรหมก็คงช่วยไม่ไหว จ่าดาวเหนือสั่งหยุดขบวนเดินเมื่อเหลือระยะทางเพียงแค่ลงเนินไปทางฝั่งตรงข้ามก็จะถึงจุดหมายปลายทางของภารกิจแฝงอันแรกกำลังทั้งหมดกระจายกันออกวางตัวป้องกันเป็นวงรอบพันตรีโรเจอร์เร่งฝีเท้าขึ้นมาประกบข้างเตรียมยิงคำถามก่อนแต่พอเห็นจ่าดาวเหนือยกวิทยุขึ้นพูดจึงระงับไว้ก่อน หยุดเห็นร่องรอยรถถังมันอีกไหมเห็นครับพี่ลงลาดเนินทางขวาระยะสามร้อยเมตรเห็นรอยต้นไม้ถูกเบียดพี่โอเคปล่อยมันไปก่อนแล้วร่องรอยคนแถวลาดเนินข้างหน้านั่นล่ะ จ่าดาวเหนือหมายถึงบริเวณที่ต้นไม้เล็กใหญ่ล้มระเนระนาดด้วยอำนาจแรงระเบิดของเครื่องบินจ่ายุทธพงศ์กวาดสายตามองไปรอบๆบริเวณเศษไม้ที่ไหม้ไฟหลังถูกฝนพรมกับซากสปุกกี้ที่ดำเกรียมจนไม่เห็นสีเดิมนอนอยู่ในระยะแปดสิบเมตรคิดว่าไม่จำเป็นต้องใช้กล้องขยายก็พอจะสรุปได้แล้วจึงรายงาน ไม่เห็นร่องรอยอะไรเลยพี่ทุกอย่างอยู่ที่เดิม หันมายิ้มให้กับพันตรีอเมริกันแล้วจึงชวนเดินไปสมทบกับจ่ายุทธพงศ์จ่าดาวเหนือรู้แล้วว่าจะถูกถามเรื่องอะไรเลยตอบให้ซะก่อนเพื่อความสบายใจของอีกฝ่ายหนึ่ง ไปที่ภารกิจนะครับงานคอยเราอยู่ละภารกิจอะไรของคุณไปถึงก็เห็นเองเลยครับเมเจอร์จ่าดาวเหนือเร่งฝีเท้าขึ้นอีกพร้อมส่งสัญญาณให้ลูกทีมทั้งหมดขึ้นไปด้วยในลักษณะของการระวังรอบตัวเองถึงส่วนที่สูงสุดของเนินเตี้ยๆนั้นภาพที่ปรากฏแก่สายตาอันดับแรกก็คือซากที่กลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยของเฮลิคอปเตอร์โจมตีแบบสปุกกี้ คุณจะเก็บซากฮอหรือไงนอสตาโอ้เมเจอร์นี่มาถึงที่นี่แล้วยังไม่รู้อีกเหรอว่าเราต้องทำอะไรก็ผมไม่เห็นมีอะไรเลยนอกจากซากสปุกกี้เครื่องนี้มางั้นผมจะพาไปดูใกล้ๆหยุดสั่งขยายวงออกไปอีกร้อยเมตรรอบซากเครื่องอ่ะคนของมันกำลังรออยู่ที่นี่มันรู้อยู่แล้วเราต้องมาสั่งการนั้นไม่ดังนักแต่ก็พอจะรู้เรื่องประสบการณ์สอนไว้เป็นอย่างดีจนบางครั้งเรียกมันว่ายุทธการชิงศพคนตายที่รอคนเป็นมาเก็บคนเป็นเลยถูกเก็บซะด้วยเวียดกงจับได้วันนี้เป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งของอเมริกันหรือแม้แต่ของไทยเองก็เถอะ สั่งการคราวนี้พันตรีโรเจอร์จับใจความได้ไม่ชัดนักแม้แต่เห็นกำลังพลขยายแนวออกไปนั่นก็เป็นของปกติที่ทำเป็นประจำอยู่แล้วส่วนคาดการณ์ของจ่าดาวเหนือนั้นเขายังไม่เข้าใจแต่ก็ยังไม่ถามเพราะต้องเร่งฝีเท้าตามคนที่เป็นหัวหน้าทีมลงไปก่อน ระยะแปดสิบเมตรเดินลงลาดใช้เวลาเพียงหนึ่งนาทีก็ถึง เฮ้ศพนักบินนี่นอสตา